สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมชั้นเหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นชั้นพื้นไม้ค่ะ ท็อปไม้สน ตัวขาจะเป็นเหล็กนะคะ ชั้นนี้วางเป็นชั้นเอนกประสงค์ได้เลยค่ะ ขนาดไซส์นะคะ สั่งสั่งทำได้นะคะ ต้องการแบบไหนขนาดเท่าไหร่นะคะ ขาไม้ขาเหล็กของเรามีค่ะ นำผลงานมาฝากนะคะ ของอยุธยาโต๊ะไม้ค่ะ ถ้าชอบแบบไหนก็ลองแวะชมเพิ่มเติมที่เพจของเรานะคะ